เนาะ การเดินทางครั้งนี้ เราพูดหัวเราะกันไปตีสามกลับตีเอไปตีสามกลับตีสอง
ส่งมายัง ไม่ส่งมาเลย
เพราะว่าตอนไปเราออกตีสามตอนกลับเรากลับมาถึงตีสองไงไปตีสามกลับตีสองก็ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับ พี่โมเสสยอมรับว่าเขาเป็นพระพรให้จริงๆในการขับรถครั้งนี้นะคะเพราะว่าแกก็เป็นเป็นคนที่ขับรถได้ได้ดีเพราะว่าขอบคุณพระเจ้าอย่างที่เราซื้อบอกเนาะถ้าเป็นเราซื้อเป็นคนขับคงไม่ไหวเพราะว่าสุขภาพของแกไม่ไม่ไม่ไหวนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะในการเดินทางอันนี้เป็นบททดสอบนะคะเราซื้อ เราซื้อเจอครั้งแรกไอ้ไอ้หนูนี่เจอทุกรอบ เราซื้อจะเข้าใจว่าการเดินทางทำไมหนูต้องเตรียมตัวเองอย่างมากก็เพราะเช่นนี้นะคะแต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าทำไปเรียนไปเนาะ คุณพ่อท่านจะบอกอย่างนั้นก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ สำหรับการทรงนำและในการเดินทางที่ทั้งไปและกลับเนาะ ขอบคุณพระเจ้าที่การไปครั้งนี้ก็ เป็นการเดินทางที่เราไม่ได้หยุดเลย คือเราไปแบบง่ายๆแล้วขอบคุณพระเจ้าว่าสำหรับพี่โมเสสนะคะก็คือกินง่ายอยู่ง่ายมีมาม่าแค่ สิบสองบาทก็อยู่อยู่ได้แล้วเนาะ คือแกก็ไม่อะไรมากมายนะขอบคุณพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำทั้งไปและกลับก็ด้วยความปลอดภัยเพราะว่าอย่างที่ว่าฝนตกสุดทางเลย ตกสุดทางขอบคุณพระเจ้าก็พี่น้องฝั่งบ่อน้ำร้อนก็ น่าจะเปียกนะเพราะว่ามันสาดเนาะแต่ขอบคุณพระเจ้าว่าการไปครั้งนี้ได้รับพระพร
กดรับไปก่อนตัวหนึ่ง
ในการเดินทางเพราะว่า รถของพี่โมเสสเขาเป็นสองประตูเนาะแล้วเป็นที่นั่งที่สบายมาก
ไม่งั้นเราจะไม่รู้งานเลย
แล้วก็เป็นที่นั่งที่กว้างแล้วเราก็ไปแค่สี่คนเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าว่าเป็นการนอน
รับไปอีกตัวหนึ่ง
ได้หลับ หลับพักผ่อนอย่างโอเคอยู่แต่ก็ ก็ดีกว่าทุกครั้งในการเดินทางนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าอันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าในการเดินทางแต่ส่วนหนึ่งขอบคุณพระเจ้านะ
บาวัฒนะบาวัฒนะ
ในการนมัสการในในงาน ในงานครั้งนี้เนาะในการประชุมครั้งนี้ก็ขอบคุณพระเจ้า ที่ตอนแรกอาจารย์สุรินทร์บอกว่าให้ ให้ตัวเองนำในการนมัสการแต่พอไปถึงขอบคุณพระเจ้าโปรแกรมเปลี่ยน เป็นการที่พระเจ้าให้เราไปรับนะคะขอบคุณพระเจ้า
เจอไหม
เปลี่ยนในการที่คนที่เป็นผู้นำ เราขอบคุณพระเจ้า
นี่
คนอื่นเขาก็จะมองเห็นว่าเมื่อเมื่อตัวเอง
ส่งอะไรสักตัวหนึ่ง
เอ เมื่อพระพรตรงนี้คนอื่นเขาทำนะ
ต่อไปถ้าส่งอะไรมันจะผ่านนี่มาทับที่นี่ได้เลย
ตัวเองก็จะออกอาการชื่นชมยินดีเกินจนคนอื่นเขาก็มองเห็นแล้ว เขาก็รู้อ่ะเนาะก็ขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่รอบนี้ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมเนี่ยน่า เออเป็นความเป็นความเชื่อส่วนตัวของตัวเองนะคะเพราะว่าเราเรามีประสบการณ์กับพระเจ้าเนาะพูดกับพี่นวลพี่นวลเพลงไม่เข้าเลยเพราะว่าทุกครั้งถ้าพระเจ้าจะใช้เพลงจะเข้ามา แต่อธิษฐานยังไงเพลงก็ไม่เข้า แต่ก็ก็นิ่งนิ่งอยู่นั่นแหละเขาก็บอกให้ ตอนแรกไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ส่งเพลงอาจารย์ พิทยาก็ยัง อาจารย์อาจารย์ส่งเพลงเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเด็กๆเขาจะได้นั่นแต่พอตอนเช้ามาเขาเขาเขาเปลี่ยนโปรแกรมเนาะอาจารย์เป็นรอบเช้านะเขาก็เลยว่าไงโอ้ขอบคุณพระเจ้าเราก็ดีใจเขาก็ หลายๆท่านเนาะเขาก็รู้จะรู้นิสัยว่าเมื่อไม่ได้รับพระพรตรงนี้ตัวเองจะ เอเหมือนกับว่าเราก็ชื่นชมยินดีเพราะเราต้องต้องการรับรับก่อนอยู่แล้วเนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้าแต่ถ้าพระเจ้าใช้เราก็พร้อมไง เราก็พร้อมที่จะสละ สละนะคะเสียสละในส่วนนั้นแต่ขอบคุณพระเจ้าเป็นความรักของพระเจ้าเพราะว่าตัวเอง เมื่อได้เข้าในการนมัสการวันนั้นยอมรับว่าทุกคนได้รับการฟื้นฟูเขาร้องเพลงแค่สองเพลง ขอบคุณพระเจ้าก็ถือว่าสุราษฎร์เตรียมตัวอย่างดีมากเลยฤทธิ์เดชลงอย่างแรง ขอบคุณพระเจ้าทุกคนได้รับการสัมผัสและได้รับการเปิดออกทุกคนเนาะก็อย่างที่เราซื้อบอกว่าเออเราซื้อได้รับการรักษาที่นั่นใน สถานนมัสการก็เห็นหลายคนได้รับการปลดปล่อยนะคะรวมถึงตัวเองด้วยก็ขอบคุณพระเจ้าว่า คือส่วนส่วนตัวเองเนี่ย ไปขอของขวัญจากพระเจ้าบอกพระเจ้าว่าลูกมารับของขวัญ ลูกขอของขวัญจากพระองค์แต่ของขวัญที่พระเจ้าให้ ใหญ่มากกว่าที่เราขอและคิดเอเมนไหมคะเราซื้อ ขอบคุณพระเจ้าความความเชื่อของตัวเอง เห็นพี่น้องที่นี่ตกใต้อำนาจของสิ่งที่ ของสิ่งที่แบบว่าเหมือนกับว่าเราอยากให้พี่น้องของเราหลุดพ้นจากสิ่งที่ครอบงำจากสิ่งที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เราสิ่งที่เราไปขอคือขอฤทธิ์เดชของพระเจ้าเนาะที่จะนำการรักษามาสู่พี่น้องของเรานำการปลดปล่อยแก่ประชากรของพระเจ้าผู้ที่เขาถูกผูกมัดในความบาปหรือว่าในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะไรต่างๆเราอยากเห็นการอัศจรรย์ตรงนี้เราก็เลยได้ขอเนาะก็นมัสการก็ขอกับพระเจ้าแล้วก็ ขอส่วนใหญ่ไม่ค่อยขอเผื่อตัวเองขอเผื่อพี่น้องทุกคนนะอยากให้เขาได้รับพระพร ก็ขอบคุณพระเจ้านะฮะวันนี้ก็มีสมาชิกก็บอกลูกของเขาอยู่โรงพยาบาลเรากะว่าเสร็จจากการงานตรงนี้ก็จะไปหา จะไปเยี่ยมเพราะว่าเขามาแจ้งตอนกลางวันเนาะอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งนะแต่แต่พระพร พระพรในการประชุมมีเยอะแยะแต่จะไม่พูดวันนี้จะพูดพรุ่งนี้ทีเดียวนะคะเพราะว่าเราจะได้บอกพี่น้องครั้งเดียวเลยเราจะไม่พูดบ่อยแต่อันนี้พูดถึงการที่ที่ตัวเองได้รับนะคะในในการไปครั้งนี้ก็คือว่าเมื่อได้นมัสการพระเจ้าปุ๊บเราก็ขอรับฤทธิ์เดชอำนาจที่มาจากพระเจ้าขอว่าลูกมารับของขวัญในด้าน ฤทธิเดชเพราะว่าลูกอยากรับฤทธิเดชของพระเจ้าเพื่อที่จะนำการช่วยเหลือไปสู่พี่น้องของลูกที่อยู่ในคริสตจักรเบตงที่เขาจะได้หลุดพ้นจากสิ่งที่ผูกมัดในชีวิตของเขาหลุดพ้นจากอำนาจความบาปที่เขามีลูกขอรับฤทธิเดชรับไฟจากพระเจ้าเราขอของประทานในการรักษาโรคของประทานในการวางมือพูดง่ายๆของประทานในการวางมือนะคะก็ขอบคุณพระเจ้ามือเราก็รู้สึกหนักขึ้นเราซื้อที่บอกว่าไม่รู้ว่าใครวางมือที่ข้างหลังก็คือตัวเอง เพราะว่าเราเราก็มองเห็นพี่น้องของเราขณะที่เราได้รับเนาะ ก็พวกน้องๆที่ไปฝั่งบ่อน้ำร้อนก็เมื่อเมื่อพระเจ้าในเราทำงานเราก็ขอบคุณพระเจ้าว่าสำหรับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านะคะก็เห็นถึงว่าพระเจ้ารู้ว่าหัวใจเราต้องการอะไรเนาะอันนั้นก็ก็ขอบคุณพระเจ้าว่าเราก็รู้สึกว่าเราได้รับ พระพรตรงนี้นะคะเรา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 ก็รู้ว่าเมื่อเมื่อเขาบอกว่าผู้รับใช้ออกมาทำงานก็ขอบคุณพระเจ้าเราก็มีส่วนหนึ่งในนั้นนะคะก็แต่ขอบคุณพระเจ้าว่าเราจะเดินคู่กับอาจารย์แหลมก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องก็ได้รับการปลดปล่อยเราก็มองเห็นว่าคนนั้นคนนี้เราก็นำในการพากันแบบคือผู้รับใช้ต้องเดินวางมือค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าในตรงนี้เนาะก็ทุกคนที่ได้รับการแตะต้องจากพระเจ้าได้รับการสัมผัสวันนั้นทุกคนได้รับการประกอบเต็มล้นในพระวิญญาณนมัสการเสร็จ ห้าทุ่ม อาจารย์อีทบอกว่า เราโต้รุ่งเลยดีไหม เราขอบคุณพระเจ้าลำวงก็ไม่จบ ขอบคุณพระเยซูแล้วคราวนี้พอพอตัวเองขออย่างนั้นนะคะ สิ่งที่ พอประชุมสิ่งที่ตัวเองได้รับผลมากกว่าที่เราขอและคิดจริงๆ ก็ขอบคุณพระเจ้าในคริสต์มาส จะไม่มีการการแยกนะ จะรวมกันที่ รัศดา เป็นคริสต์มาสรวมจัดรวมแล้วก็วันที่สิบห้าจะถึงด้วยแต่สิ่งที่พระเจ้าให้ของขวัญคือให้เราเป็นนักเทศ เทศในงาน ในงานคริสต์มาสซึ่ง มันเกินกำลังของมนุษย์จริงๆนะฮะมันมันใหญ่เกินไป คือ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆพรนี้เป็นของอาจารย์คาเลบอาจารย์คาเลบก็ไม่รับเนาะ ผลสุดท้ายอาจารย์สันเพชรก็ ก็ก็ชี้เป้ามาที่ตัวเองเขาบอกว่าเขาติดตามเพจของเราอยู่เพจของเราอยู่เขารู้ เขา เพราะว่าส่วนหนึ่ง ท่านอาจารย์คาเลบอยากให้เชิญอาจารย์ภาคอื่นมา แต่งบประมาณแค่นี้เชิญไม่ได้เพราะว่าเราต้องดูแลผู้รับใช้ก็เลยต้องเอาคนเอาเอาคนในคริสตจักรของเราที่อยู่ในภาคเดียวกันหนึ่งคือไม่ต้อง ต้องใส่ซองนะนะ ถ้าที่อื่นมาเราต้องที่โรงแรมที่อะไรสารพัดคือเงินคนละห้าพันเนี่ยที่สนับสนุนตรงนี้จะไม่เหลือเลย แล้วการจัดงานก็จะไม่ไม่มีเงินที่จะจัดงานเลยคือตอนแรกท่านอาจารย์คาเล็บท่านไม่เข้าใจอะเนาะ ก็ได้เขาก็ได้ชี้แจงให้เห็นผลสุดท้ายสรุปผู้รับใช้คนนั้นก็ไม่เอาคนนี้ก็ไม่เอาคนนู้นก็ไม่เอา คนนี้เทศแล้วคนนั้นเทศแล้ว ขอบคุณพระเยซู ผลสุดท้ายชี้เป้ามาที่นี่คือตัวเองก็ขอบคุณพระเจ้ามันมันมันงานเทศเนี่ยแล้วเขาก็ไปเชิญคนที่มีหน้ามีตาที่คริสตจักรใกล้เคียงเหล่านั้นมาด้วย นะคะเป็นพวกกลุ่มของทีมผู้รับใช้ด้วยแล้วพวกข้าราชการแล้วคนที่เชื่อไม่เชื่ออยู่ตรงนั้นหมดเลย นะคะจะเราจะไปรวมกันทุกคริสตจักรจะขนประชากรของตัวเองไปจัดคริสต์มาสรวมกันที่นั่น เราขอบคุณพระเจ้า พระพรตรงนี้มาถึง กรีดออกมาเลยไม่เอามันใหญ่เกินไปบอกนี้ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าแต่ทุกคนบอกรับให้รับให้รับเราก็ขอบคุณพระเจ้าตอนแรกก็ปฏิเสธเหมือนกันพอปฏิเสธครั้งหนึ่งปุ๊บ เขาบอกว่า ผมเห็น อาจารย์วรัญญานั่นแหละเขาบอกเพราะว่าคือเจ้าของงานนะคะก็คือท่านอาจารย์สันเพชรเป็นคนเลือกเลย เราก็ขอบคุณพระเจ้าแต่ส่วนท่านอาจารย์สุรินทร์เลือกอาจารย์คาเลบแต่อาจารย์คาเลบไม่เอาแล้วปัดออกก็ อาจารย์สันเพชรก็เลยเสนอมาทางนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าคือ คือสำหรับตัวเรามันเป็นของขวัญที่ใหญ่มาก เพราะว่าการการเทศการสอนเนี่ยแล้วคนไม่รู้ว่ามาจากทางทางไหนมั่งมีแต่อาจารย์มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ ขอบคุณพระเจ้า สิ่งนี้เป็นพระพรใหญ่เกินกว่าที่เราจะทูลขอและคิดจริงๆนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าก็ส่วนหนึ่งก็อยากให้กลุ่มอธิษฐานของเราอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้เจาะจงด้วยนะคะที่พระเจ้าจะเจิมและให้สติปัญญาในคำพูด นะคะมีเวลาภายในเวลาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นที่จะเตรียมตัว ในการที่จะต้องศึกษาพระคำของพระเจ้านะคะในเรื่องที่เราจะนำ แล้วก็เขาก็มีหัวข้อให้ด้วยนะคะของขวัญนิรันดร์กาล เราก็ขอบคุณพระเจ้านะคะแต่ว่าเรื่อง เรื่องนี้คือขอบคุณพระเจ้าส่วนหนึ่งก็คือว่ามันมันเป็นงานที่ใหญ่นะการเทศการเทศเนี่ย เป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดนะคะในของประทาน เราขอกับพระเจ้า ของขวัญที่ไปรับคือใจของเรา ต้องการรับคือของประทานในการวางมือเท่านั้นแต่พระเจ้าให้ใหญ่มากกว่านั้นก็การเผยพระวจนะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุด เราขอบคุณพระเจ้านะคะคือ คือจนจนเขาให้รายงานสภาพของคริสตจักรรายงานไม่ออกมันมันมันกลายเป็นแบบตกใจแล้วก็ คือพูดไม่ออกอ่ะ แต่ว่าเราต้องต้องรับอ่ะ พูดไม่ออกว่าจะทำยังไงจะสอนยังไงจะอะไรยังไงคือมัน คนที่ถ้าเรายังไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุดนะฮะเราจะเห็นไหมเวลาทำทำไมถึงเข้าใจพี่น้องที่ไม่กล้าถือไมค์ ท่านรู้สึกยังไงดิฉันวันนี้ก็รู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าดิฉันไม่ปฏิเสธ นะแล้วมันเป็นงานที่ใหญ่อย่าลืมนะฮะว่าเขาเชิญเชิญชวนคนมีหน้ามีตามาแล้วก็จะ เอ มีแต่เอพวกผู้นำ มา แล้วเราเป็นคนที่เล็กน้อยที่สุด เราขอบคุณพระเจ้า ส่วนเราซื้อเอาเลยอาจารย์ เอาเลยอาจารย์แต่คือคือคือดันนะดันดันดันผู้รับใช้ให้มีความกล้ามีเวลาหนึ่งเดือนเอาเลยเอาเลยคือก็ ก็เข้าใจนะคะว่าพี่น้องแกนนำของเราก็ต้องลุ้นผู้นำของตัวเองอยู่แล้วนะคะก็อยากให้ผู้นำตัวเองมีความกล้าถ้าเราไม่กล้าเราก็ไม่สามารถนำทัพนำทีมของเราได้เนาะจุดนี้เป็นจุดที่ที่ตัวเองต้องยอมรับว่าต้องฝืนนะคะต้องฝืนความรู้สึกถ้าเป็นความรู้สึกของมนุษย์เรากลัวแน่นอนแต่พระเจ้าของเราสามารถทำได้เราเชื่ออย่างนั้นนะคะและเราก็วางใจในพระเจ้าเนาะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะในการไปครั้งนี้แบบ สิ่งที่พระเจ้าให้เราได้นมัสการเพื่อที่เราจะรับสิ่งที่มาจากพระเจ้าก่อนให้เราขอกับพระเจ้าก่อนแต่เมื่อเราขอพระเจ้าให้ บางครั้งเห็นไหมคะพี่น้อง เราก็รับไม่ได้เห็นไหมเพราะของขวัญมันใหญ่มากเกินไป เราก็รับไม่ได้อย่างเช่นท่านอาจารย์คาเลบก็ไม่กล้าที่จะเทศเลยคือปัดออกเลยเพราะมันเป็นงานที่ใหญ่การคริสต์มาสนี่เป็นงานยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะและในการเทศเราจะเทศยังไงมีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อมีทั้งผู้นำไม่รู้ว่ากี่คริสตจักรเพราะว่าเขาไม่ได้เชิญแค่เฉพาะคริสตจักรเราเขาเชิญพันธมิตรคนคริสตจักร ไม่ว่าจะเป็นแบปติสต์หรือว่าไอ้สภาอะไรเงี้ย เขาจะเข้ามารวมกันเพราะว่าเขามีเพื่อนนะเพราะฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้าว่าพระเจ้าให้มากกว่าที่เราขอและคิดจริงๆเมื่อพระเจ้าให้เราจะกล้ารับไหมของขวัญนั้น แต่ตัวเองก็ กล้าไม่กล้าพี่โทนบอกว่ามาถึงขั้นนี้แล้ว รับรับปากและเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะใครว่าหนูจะเปลี่ยนมีแต่หนูจะต้องอธิษฐานแล้วก็ ไอ้ขอการทรงนำจากพระเจ้าเราก็ต้องขอพระคำนะ ก็ส่วนหนึ่งตัวเองก็มีความอุ่นใจตรงที่ว่า เรารู้จักคุณพ่อคุณแม่เนาะท่านก็เป็นพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณของเราอยู่แล้ว ก็ เราก็มีคนที่จะสื่อสารในเรื่องนี้ที่เราจะเอาพระคำแล้วก็จะได้รับการมา รับการศึกษาในพระคำข้อนั้นเพื่อเราจะชัดเด่นในพระคำเหล่านั้นที่เราจะนำไปใช้นะก็สิ่งสำคัญสำหรับ การที่ว่าทุกเรื่องงานของพระเจ้าในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องการคำอธิษฐานเผื่อนะก็อยากให้พี่น้องที่อธิษฐานเผื่อเผื่อเรื่องนี้ด้วยนะคะในการเทศ นะคะในวันวันคริสต์มาสเดือนหน้าวันที่สิบห้าที่เราจะไปรวมกันจัด จัดคริสต์มาสรวมรวมกันที่รัศดาก็จะเป็นการเดินทางอีกครั้งหนึ่งที่จังหวัดตรังนะคะเป็นการเดินทางอีกขอบคุณพระเจ้าที่
ออกออกแต่ก่อน
ที่